มือกลองด้วยมือกลองมานี่ เอามา เร็วเร็วเร็วเขาลงเวลามีน้อยแล้วคุยสั้นเวลามีไม่เยอะ นี่โอ้โหมีลูกโป่งให้กำลังใจนะฮะชื่ออะไรครับ
Tin ครับ
อิน Tin นะฮะชื่ออะไรครับ อันนี้ผู้อยู่เบื้องหลังเดี๋ยวคุยเต้นครับเป็นไงฮะสองบทเพลงวันนี้เป็นไงฮะตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับ
ทำไมถึงตื่นเต้น
ไม่เคยขึ้นเวทีครับ
นี่เวทีแรกโอ้โหปรบมือหน่อยครับเวทีแรกครับโอ้โหให้กำลังใจ Tin ชื่ออะไรครับ
ครับ
Heart ตีกลองมานานยังครับ
1 ปีครับ
1 ปี นี่แกมั่นใจว่าแกตีมา1 ปี แกกินควบคู่กับการตีหรือเปล่า มันมากเลยนั่งยุงหลังแอบดูนานแล้วฮะสนุกไหมชอบตีกลองเหรอ
ชอบครับ
โอ้คิดว่าเป็นไงวันหนึ่งใฝ่ฝันไว้เป็นมือกลองระดับประเทศไหม คิดเลยมั่นใจ โอ้โหจะเล่นแบบนี้ไปเรื่อยอ่ะเป็นกำลังใจให้นะฮะนะ นี่สนุกไม่ได้ถามจริง
สนุกครับ
นี่แกหนุกแล้วเหรอไหนทำท่าสนุกเนี่ยสนุกว่ามันเหรอ บอกอะไรอะไรบ้าเปล่า เอาขอบคุณครับขอเสียงปรบมือด้วยฮะ
พี่ทีสนุกคนเดียว ค่ะขอบคุณค่ะ
นั่งมันอยู่คนเดียวนะครับโอ้
แต่น้องเขาน่ารักนะคะพี่ที
ไอ้น้ำ Tin ก็เหนื่อยไปขึ้นเวทีครั้งแรกนะครับก็ประมาทเป็นธรรมดา
อืม ค่ะ
อ๋อผมมีแล้ว